มาศึกษากันต่อ ต่อไปก็เป็นปฏิโลมปุจฉา ของปัจจนิกะใน คู่จักขาชิวหา สันนิษฐานตอนนี้ คือชิวหาไม่ใช่กำลังเกิด สังสยะเราก็จะแบ่งเป็นสองท่อนแบบนี้นะ โดยให้ท่อนแรกเนี่ย เครื่องหมายที่เป็นสัญลักษณ์เนี่ย ให้ตรงกันข้ามกับสันนิษฐานไว้ ส่วนเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ของสังสยะท่อนหลัง ก็ให้ตรงกันกับสันนิษฐานไว้เช่นนี้ ทั้งนี้ก็เพื่อการหาองค์ธรรม หมวดแรกหมวดหลังนะ เป็นวิธีการหาองค์ธรรมที่ออกมาได้ชัดเจนนะ หมวดแรกก็คือองค์ธรรมที่ เป็นแต่องค์ธรรมของสันนิษฐานไม่เป็นองค์ธรรมของสังสยะ นั่นคือองค์ธรรมหมวดแรก ส่วนองค์ธรรมหมวดหลังเนี่ยก็คือองค์ธรรมที่เป็นทั้ง องค์ธรรมของสันนิษฐานและองค์ธรรมของสังสยะ เราก็จะเรียกองค์ธรรมที่เป็นทั้งสองบทว่าองค์ธรรมหมวดหลัง ก็คือองค์ธรรมทั้งสองบท นะ ถ้าเราเข้าใจรูปแบบนี้เนี่ย นะ ซึ่งมันเป็นรูปแบบ ตายตัวนะสำหรับคัมภีร์ยมกทั้งสิบคัมภีร์ คัมภีร์ยมกนั้นเนี่ยมีทั้งหมดสิบคัมภีร์ด้วยกัน แต่ที่เราศึกษากัน ใน อภิธรรมโชติกะวิทยาลัยเนี่ย เราศึกษากันเพียงห้าคัมภีร์แรกเท่านั้นนะก็คือตั้งแต่ มูลยมกะ ไปจนถึงสัจจยมกะ ส่วนห้าคัมภีร์หลังเนี่ยในหลักสูตร ของอภิธรรมโชติกะวิทยาลัยเราเนี่ย ไม่ได้ วางไว้เป็นหลักสูตร ทั้งสิบคัมภีร์ของยมกเนี่ยหลักการเดียวกันแต่องค์ธรรมก็ แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่า เอาอะไรมาจับคู่เป็นยมกแล้วตั้งคำถามหาคำตอบ แต่สำหรับ อายตนะเนี่ย ก็เอาอายตนะ นะ ในปฏิวาระก็คือสิบเอ็ดอายตนะ โดยเว้นสัทธายตนะ มาเป็นการจับคู่ตั้งคำถาม แล้วก็หาคำตอบ ในการหาคำตอบของ ยมกทั้งสิบคัมภีร์เนี่ย เราเริ่มต้นหาคำตอบหรือองค์ธรรม ที่สันนิษฐานบทไปก่อนทั้งสิ้นนะทั้งสิบคัมภีร์เลยนะ แล้วก็กระจายไปตาม สังสยะ ดังนั้นถ้าเรา แบ่งหรือจำแนกสังสยะเป็นสองแบบ สองท่อนแบบนี้โดยเอาท่อนแรกเนี่ยให้ตรงกันข้ามกับสันนิษฐานไว้ ก็จะเป็นที่มาของการได้มาซึ่งองค์ธรรมหมวดแรก องค์ธรรมหมวดแรกก็คือองค์ธรรมที่ เป็นแต่องค์ธรรมของสันนิษฐานไม่ได้เป็นองค์ธรรมของสังสยบทนั่นเอง นะ ส่วน ถ้าเราหาองค์ธรรมตามสังสยะท่อนหลังเนี่ยก็จะได้มาซึ่งองค์ธรรมของทั้งสองบทหรือองค์ธรรมหมวดหลัง องค์ธรรมหมวดหลังหรือองค์ธรรมของทั้งสองบทก็คือองค์ธรรมที่เป็นทั้งองค์ธรรมของสันนิษฐานบทและของสังสยบท เราเรียกองค์ธรรมองค์ธรรมเช่นนั้นว่าองค์ธรรมหมวดหลังหรือองค์ธรรมทั้งสองบทนะ ก็จะเป็นวิธีการที่ ใช้การได้กับ ทุก นะทุก ยมกทั้งสิบคัมภีร์นะ เรามาดูคู่นี้กันคู่นี้สันนิษฐานเป็นอะไรสันนิษฐานคืออะไรต้องการองค์ธรรมแบบไหน เมื่อเราไปดูที่ เราใส่ กรอบเป็นสี่เหลี่ยมไว้ว่า องค์ธรรมของสันนิษฐานบทเนี่ยต้องการอะไรนะ ต้องการองค์ธรรมที่ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิด ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิด ไม่ใช่กำลังเกิดเนี่ยมันเป็นองค์ธรรม สามชุดด้วยกันนะ ก็คือกำลังตาย บกพร่องเกิดไม่ได้ โดยเฉพาะในอายตนะสี่อย่างแรก ชิวหานี้ก็เป็นอายตนะอันดับที่สี่ ที่บอกว่าอายตนะสี่อย่างแรกเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอายตนะที่บกพร่องได้นั่นเอง ดังนั้นชิวหาไม่ใช่กำลังเกิด ก็เลยได้องค์ธรรมมาสามชุด หนึ่งคือกำลังตายสองคือบกพร่องสามคือเกิดไม่ได้ กำลังตายก็แน่นอนอยู่แล้วต้องเป็นตายหมดหรือสังจะ เราก็เขียนสังจะขาตายขาหลังไว้ ส่วนบกพร่องเนี่ยเราต้องดูว่า อายตนะใดบกพร่อง ในสันนิฐานบทของคู่นี้ ชิวหายตนะบกพร่อง ก็ต้องเป็นบกพร่องคนที่สามคนเดียวนะ เราก็เขียนสามบกพร่องสามขาเกิดไว้ แล้วก็ไปดูชุดที่สามซึ่งเป็นองค์ธรรม ที่ชิวหา ไม่ใช่กำลังเกิดในนามเกิดไม่ได้ก็คือภูมิที่ชิวหาเกิดไม่ได้ ก็มาสามภูมิรูปขาเกิดอสันขาเกิดอรูปขาเกิดทั้งสามภูมินี้ เป็นภูมิที่ชิวหาเกิดไม่ได้จึงมาเป็นองค์ธรรมของ ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิด นะในสันนิฐานบทนี้ สรุปว่าสันนิฐานบทนี้ซึ่งต้องการองค์ธรรมที่ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิดเนี่ย ได้องค์ธรรมมาสามชุดหนึ่งก็คือ กำลังตายสังจะ สองก็คือบกพร่องคนที่สาม ชุดที่สามก็คือ รูปขาเกิดอสันขาเกิดอรูปขาเกิด พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปดูสังสยะซึ่ง หลักการก็คือสังสยะท่อนแรกเครื่องหมายตรงกันข้ามกับสันนิษฐานเสมอ สังสยะท่อนหลังท่อนหลังเครื่องหมายตรงกันกับสันนิษฐานเสมอ แล้วเราก็หาองค์ธรรมท่อนแรกท่อนหลังหมวดแรกหมวดหลังนะ ตาม สังสยะที่เราแบ่งเราจำแนกไว้แบบนี้ สังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่จักขากำลังเกิดเราก็ไปดูในองค์ธรรมสามชุดนี้ ในองค์ธรรมที่สันนิษฐานหาไว้ให้สามชุดนี้ ว่าองค์ธรรมชุดไหนในสามชุดนี้ จักขากำลังเกิดได้ ชุดแรกกำลังตายกำลังตายก็ไม่ได้แล้วเพราะว่า ต้องการจักขากำลังเกิดก็ต้องเป็นขาเกิด ชุดแรกเป็นขาตายก็ไม่ได้นะ ชุดที่สองบกพร่องคนที่สามเป็นขาเกิด นะเป็นขาเกิด แล้วก็เป็นองค์ธรรมที่ชิวหาเกิดไม่ได้ ถามว่าจักขาเกิดได้ไหมคนที่ชิวหาเกิดไม่ได้หรือคนที่ชิวหากำลังบกพร่องอยู่เนี่ย จักขาเกิดได้ไหมเกิดได้ คนที่ชิวหาประสาทไม่รู้รส ไม่จำเป็นว่าตาจะต้อง มองไม่เห็นด้วย นะดังนั้นคนที่ ชิวหายตนะบกพร่องหรือบกพร่องคนที่สามเนี่ยจักขาเกิดได้ เราก็ดึงมาเป็นองค์ธรรม บกพร่องคนที่สามไป จากนั้นไปดูชุดที่สาม มีสามภูมิซึ่งเป็นภูมิที่ชิวหาเกิดไม่ได้ เราต้องการภูมิที่จักขาเกิดได้ก็ต้องเป็นรูปขาเกิดเราก็ดึงไปนี่ รูปขาเกิด นะรูปขาเกิด ใส่วงเล็บไว้ด้วยตรง กอไก่กากบาทข้างบนก็เช่นเดียวกันใส่วงเล็บบอพอไว้นะ สรุปว่าองค์ธรรม หมวดแรกเนี่ยได้มาสองชุด จากสามชุดของสันนิษฐานบท ได้มาสองชุดคืออะไรบ้างบกพร่องคนที่สามแล้วก็ เกิดไม่ได้คือ คือ รูปขาเกิด นะเป็นภูมิที่ชิวหาเกิดไม่ได้ แต่เป็นภูมิที่จักขาเกิดได้ก็เลยมาเป็นองค์ธรรม ชุดนี้ นะ บกพร่องคนที่สามนะองค์ธรรมย่อๆก็คือทุหนึ่งสุหนึ่งคับกาม เต็มๆก็คือทุกติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง ที่เป็นคัพภะเสยกะผู้จะตายในระหว่างจักขุเกิดแล้วแต่ชิวหายังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนาสมังคีของอเหตุกะปฏิสนธิจิตสองเจตสิกสิบกัมมชกลาภสาม แล้วก็รูปขาเกิด ก็คือกำลังเกิดในรูปภูมิ องค์ธรรมก็เลยได้แก่ติหนึ่ง ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสขะบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทกนาธมังคี ของรูปาวจระปฏิสนธิจิตห้าเจตสิกสามสิบห้ากัมมชกลาภสี่ รูปภูมิจะมีกัมมชกลาภสี่กลาภด้วยกัน นี่เป็นองค์ธรรม หมวดแรกเรียกว่าองค์ธรรมหมวดแรก องค์ธรรมหมวดแรกก็คือองค์ธรรมที่ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิดแต่จักขากำลังเกิด นะซึ่งได้แก่บกพร่องคนที่สามแล้วก็รูปขาเกิด ต่อไปไปดูองค์ธรรมหมวดหลังซึ่งเราจะหาองค์ธรรมหมวดหลังตามสังสยะท่อนหลังนี้ สังสยะท่อนหลังก็คือจักขาไม่ใช่กำลังเกิด เราก็ไปดูในองค์ธรรมที่สันนิษฐานหามาไว้หามาให้ สามชุดด้วยกันนั้น จักขาไม่ใช่กำลังเกิดชุดแรกกำลังตายได้ไหมได้ กำลังตายจักขาไม่ใช่กำลังเกิดได้ก็ดึงมา สังจะกำลังตาย บกพร่องคนที่สามล่ะ ชิวหาบกพร่องด้วยได้ไหมได้ก็ดึงมาบกพร่องคนที่สาม แล้วในสามภูมินี้ล่ะภูมิไหนที่จักขาเกิดไม่ได้ อสันกับอรูปขาเกิดก็ดึงมาอสันอรูปขาเกิด นะ แบบนี้นะ ดังนั้นองค์ธรรมหมวดหลังจึงได้มาสามชุดนะมีกำลังตายมีบกพร่องมี เกิดไม่ได้ในอสันกับอรูป กำลังตายหรือสังจะก็คือปุสี่ผลสี่ปุถุชนสี่ผลเสกขะบุคคลสี่ขอไปปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ ซึ่งกำลังตายในสามสิบเอ็ดภูมิที่เรียกว่าพังคกนะสมังคี ของจุติจิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้ากรรมชรูปชีวิตนวกกลาภที่ดับครั้งสุดท้าย แล้วก็บกพร่องคนที่สาม ทุกติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นคัพภะเสยกะผู้จะตายในระหว่างชิวหา และจักขุยังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทกนะสมังคี ของอเหตุกะปฏิสนธิจิตสองเจตสิกสิบกรรมชกลาภสาม สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในอสัญญาสัตตภูมิอรูปภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนะสมังคีของอรูปาวจระปฏิสนธิจิตสี่เจตสิกสามสิบชีวิตนวกกลาภที่เกิดในขณะแรก นี่เป็นองค์ธรรมของหมวดหลังก็คือเป็นองค์ธรรมของทั้งสองบท ชิวหาก็ไม่ใช่กำลังเกิดจักขาก็ไม่ใช่กำลังเกิด จากนั้นเราก็ดูวิสัชนา เวลาดูวิสัชนาเนี่ยพยายามดู องค์ธรรมประกอบนะเชื่อมโยงไปด้วย มันจะได้เห็นภาพ เห็นภาพชัดๆเข้าใจ ได้ดีมากยิ่งขึ้น องค์ธรรมหมวดแรกซึ่งเป็นองค์ธรรม นะ ของชิวหาไม่ใช่กำลังเกิดแต่จักขากำลังเกิด ซึ่งได้บกพร่องคนที่สามกับรูปขาเกิดมา พอวิสัชนาเนี่ยท่านก็วิสัชนาว่าอะชิวหากานังชิวหาไม่ใช่กำลังเกิด สะจักขุกานังแต่จักขากำลังเกิดไง เห็นไหม แต่เดิมทีแล้วเนี่ยวิสัชนาบาลีเนี่ยเขามีมาตั้งแต่ ครั้งที่พระพุทธเจ้าท่าน แสดงพระอภิธรรมบนสวรรค์ไว้แล้วก็ มา ท่านมา สอนให้แก่พระสารีบุตร นะแล้วก็พระสารีบุตรก็มาสอนให้แก่ลูกศิษย์ของท่านเองจำนวนห้าร้อยรูปซึ่งอดีตเป็น เป็นค้างคาวมาก่อนนั่นแหละ นะ แล้วภายหลังเนี่ย พระมหาเถระ ที่ซึ่งเป็นพระเถระในยุคก่อนๆหรือโบราณอาจารย์ ได้มีการ มา แปลเป็นภาษา ประเทศของตนของตนนะเช่น ประเทศเมียนมา ประเทศไทยเป็นต้นนะ ก็เลยออกมาเป็นรูปแบบองค์ธรรมแบบนี้นะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยก็คือวิสัชนาภาคภาษาบาลีแบบนี้นั่นแหละ อาชิวหะกานังสะจักขุกานังอุปปชันตานังเตสังแล้วก็เอาคำในโจทย์มาใส่ ชิวหายตนังนุปัชชติโนจะเตสังจักขายตนังนุปัชชติ ส่วนหมวดหลัง อย่างที่บอกเสมอว่าปัจจนิกหมวดหลังจะมีสัพเพสังจวันตานัง นำหน้า แล้วก็ตามด้วยอะสองอะก็คืออะชิวหะกานังอาจักขุกานังอุปปชันตานังเตสัง หลังเตสังก็เติมคำในโจทย์เข้าไป ชิวหายตนันจะนุปัชชติจักขายตนันจะนุปัชชติ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า วิสัชนาหมวดแรกเนี่ย ย่อว่าอะสะ อะก็คืออะชิวหะกานังสะก็คือสะจักขุกานัง ส่วนองค์ธรรมหมวดหลัง เริ่มต้นที่ สังจะ หรือสัพเพสังจวนตานังแล้วก็ตามด้วยอะสองอะ อะสองอะก็คืออะชิวหะกานังอะจักขุกานัง พยายามสังเกตไปแบบนี้นะเราก็จะเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะ องค์ธรรมหมวดแรกกับองค์ธรรมหมวดหลังองค์ธรรมหมวดแรกนะ ก็คือองค์ธรรมที่ เป็นองค์ธรรมของสันนิษฐานเพียงบทเดียวไม่ได้เป็นองค์ธรรมของสังทยะด้วย ส่วนองค์ธรรมหมวดหลังเนี่ยก็คือองค์ธรรมที่เป็นองค์ธรรมของสันนิษฐานบทด้วยของสังทยะบทด้วยหรือเป็นองค์ธรรมของทั้งสองบทนั่นเองนะ ถ้าเราเข้าใจหลักการนี้เนี่ยทุกอย่างก็ไม่มีอะไรยาก ทีนี้เราก็จะมาอ่านนะเราจะมาอ่าน เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้ ทราบรูปแบบ นะ ในการอ่านซึ่งก็อ่านตามหนังสือนั่นเอง สำหรับคู่นี้เนี่ยในหนังสืออายตนะยมกะ ของอภิธรรมโชติกะวิทยาลัยเราเนี่ยก็อยู่ในหน้าที่เก้าสิบเจ็ดกับเก้าสิบแปดนะ ถ้ามีหนังสืออยู่ในมือก็ควรเปิดดูตามไปด้วยนะ มาอ่านพร้อมๆกันนะคู่นี้เป็นปัจจนิกะในปฏิโลมปุจฉา ยัสสะวาปนะชิวหายตนังโนปัจฉติตัสสะจักขายตนังโนปัจฉติติ หรือว่า ชิวหายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใด จักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนา อชิวหกานังสะจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสัง ชิวหายตนันจะโนปัจฉติ ขอไปชิวหายตนังโนปัจฉติโนจะเตสังจักขายตนังโนปัจฉติ สัพเพสังจวันตานังอชิวหกานังอจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสัง ชิวหายตนันจะโนปัจฉติจักขายตนันจะโนปัจฉติ บุคคลที่ชิวหาเกิดไม่ได้จักขุเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิด ชิวหายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแต่จักขายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลทั้งหมดที่กำลังตายก็ดีบุคคลที่ชิวหาและจักขุเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิดก็ดี ชิวหายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดจักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิด ในปฏิโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ทุกติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นคัพภเสยกะ ผู้จะตายในระหว่างจักขุเกิดแล้วแต่ชิวหายังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนาสมังคีของอเหตุกะปฏิสนธิจิตสองเจตสิกสิบกัมมชกลาภสาม ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนาสมังคีของรูปาวจระปฏิสนธิจิตห้า เจตสิกสามสิบห้ากัมมชกลาภสี่ และ ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในสามสิบเอ็ดภูมิ ที่เรียกว่าพังคกนาสมังคีของจุติจิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้า กัมมชรูปชีวิตนวกกลาภที่ดับครั้งสุดท้าย ทุกติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง ที่เป็นข้าพระเสยกะผู้จะตายในระหว่างชิวหาและจักขุยังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนะสมังคีของอเหตุกะปฏิสนธิจิตสองเจตสิกสิบกามชกลาภสาม สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสขาบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดในอสัญญาสัตตภูมิอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทกนะสมังคีของอรูปาวจรปฏิสนธิจิตสี่ เจตสิกสามสิบชีวิตนวกกลาภที่เกิดในขณะแรก องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุสาธุสาธุ